Welcome back to the Review Garage. วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในยานพาหนะที่โดดเด่นที่สุดแห่งปี ซึ่งกำลังถูกพูดถึงอย่างมากในวงการรถแคมเปอร์ไฟฟ้า นั่นคือ สองพันยี่สิบหก Honda Three-Wheeled Electric Camper ยานยนต์พลังไฟฟ้าแบบ สาม ล้อ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การท่องเที่ยวแนวไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ ด้วยดีไซน์ล้ำสมัย ขนาดกระทัดรัด คล่องตัว และยังเป็นตัวเลือกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เหมาะสำหรับคนที่รักการท่องเที่ยวแบบอิสระ ไม่ต้องพึ่งรถใหญ่ ไม่ต้องใช้ค่ายานพาหนะขนาดมหึมา แต่ยังคงมอบความสะดวกสบายครบเหมือนรถบ้านเคลื่อนที่รุ่นใหญ่ Honda เปิดตัวรุ่นนี้ในฐานะแคมเปอร์พลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ ที่ผสมผสานความคล่องตัวของรถจักรยานยนต์ สาม ล้อ เข้ากับฟังก์ชันของรถแคมเปอร์ขนาดเล็กได้อย่างลงตัว จุดเด่นแรกที่สัมผัสได้คือดีไซน์ภายนอกที่ให้ความรู้สึกทันสมัย โฉบเฉี่ยว และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยตัวถังทรงแอโรไดนามิกแบบใหม่ น้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ระบบไฟหน้าและไฟท้าย แอล อี ดี รอบคัน ช่วยเพิ่มความปลอดภัย และให้ภาพลักษณ์ที่ล้ำยุคมากขึ้น โครงสร้างถูกออกแบบให้มีความสมดุลสูง โดยใช้ล้อคู่ด้านหน้าเพื่อการทรงตัวที่ยอดเยี่ยม และล้อหลังเดี่ยวแบบระบบกันสะเทือน เพิ่มการยึดเกาะแม้บนทางชันหรือพื้นผิวขรุขระ ในด้านขุมพลัง สองพันยี่สิบหก Honda Three-Wheeled Electric Camper มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ ที่ให้กำลังสูงขึ้นกว่าเจเนอเรชันก่อนอย่างชัดเจน ให้แรงบิดทันใจตั้งแต่รอบแรก สามารถเร่งออกตัวได้ลื่นไหล และให้ความเงียบในแบบรถ อี วี เต็มรูปแบบ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนรุ่นใหม่ความจุสูง ช่วยให้วิ่งได้ไกลขึ้นต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง เหมาะกับการเดินทางไกลแบบ road trip โดยระยะทางต่อชาร์จ ถูกเพิ่มขึ้นด้วยระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะ พร้อมรองรับการชาร์จเร็วที่ทำให้การเดินทางเป็นเรื่องง่ายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อีกทั้งยังประหยัดค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน มากกว่ารถแคมเปอร์เครื่องยนต์น้ำมันหลายเท่า เมื่อเปิดเข้าไปภายใน จะพบกับพื้นที่ห้องโดยสารที่ถูกใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่าที่สุด แม้ตัวรถจะมีขนาดเล็ก แต่ภายในถูกออกแบบอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้การนั่ง การนอน และการใช้ชีวิตระหว่างเดินทาง มีความสะดวกสบายแบบไม่น่าเชื่อ Honda ใช้การจัดวางเฟอร์นิเจอร์แบบ Multi Utility ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลาย เช่น เบาะนั่งที่สามารถพับเป็นเตียงนอนได้ โต๊ะทำงานขนาดเล็กที่กางออกเมื่อใช้งาน และพับเก็บได้เมื่อไม่ต้องการ เพิ่มพื้นที่เดินภายในรถอย่างมีประสิทธิภาพ ผนังและพื้นใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ช่วยลดภาระให้ตัวรถ และเพิ่มระยะการเดินทางของแบตเตอรี่ในเวลาเดียวกัน อุปกรณ์ภายในยังครบครันด้วยระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ พอร์ตชาร์จไฟ ยู เอส บี และปลั๊กไฟสำหรับใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ ระบบไฟส่องสว่างภายในรถแบบ แอล อี ดี หลอดประหยัดพลังงาน ตลอดจนพื้นที่เก็บของซ่อนไว้หลายจุด ที่ช่วยให้การจัดสัมภาระเป็นเรื่องง่ายขึ้น ความปลอดภัยยังถูกยกระดับด้วยระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยการทรงตัวอิสระ และกล้องมองหลังที่ช่วยให้การเลี้ยวหรือถอยเข้าแคมป์เป็นไปอย่างแม่นยำ ด้านฟีเจอร์สมาร์ท Honda ได้ใส่เทคโนโลยีใหม่เข้ามามากมาย เช่นระบบเชื่อมต่อแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน เพื่อดูสถานะแบตเตอรี่ วางแผนเส้นทาง ชาร์จไฟ หรือควบคุมอุปกรณ์บางอย่างภายในรถจากระยะไกล หน้าจอ Smart Display สำหรับข้อมูลการเดินทาง ระบบนำทางอัจฉริยะที่มีข้อมูลสถานีชาร์จแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้ใช้ไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทาง หรือจุดชาร์จระหว่างเดินทาง สำหรับนักเดินทางสายแคมเปอร์ ตัวรถยังสามารถเปิดเต็นท์เสริมด้านข้าง เพื่อขยายพื้นที่การพักผ่อนในลักษณะมินิแคมป์ได้ทำให้รถเล็กๆ คันนี้ให้อิสระในการเดินทางมากกว่าที่เคย กลายเป็นคู่หูสำหรับการผจญภัยที่สมบูรณ์แบบในยุค อี วี ในส่วนประสบการณ์การขับขี่ Honda ปรับปรุงระบบการสะเทือนและการกระจายน้ำหนักแบบใหม่ เพื่อให้รองรับการบรรทุกและการขับขี่ระยะไกลได้ดีขึ้น การเลี้ยวโค้งมีความมั่นใจและนุ่มนวลมากขึ้น การทรงตัวนิ่งกว่าเดิม แม้ในสภาพทางที่ไม่เรียบ การตอบสนองคันเร่งแม่นยำ ผู้ขับสามารถควบคุมรถได้เต็มที่ ทำให้การเดินทางทั้งใกล้และไกล มีความสบายและปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิมอีก ทั้งหมดนี้ทำให้ สองพันยี่สิบหก Honda Three-Wheeled Electric Camper กลายเป็นหนึ่งในยานยนต์ไฟฟ้าที่น่าจับตามองที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก เพราะมันไม่เพียงแต่เป็นรถสามล้อธรรมดา แต่เป็นยานพาหนะที่ผสานความสนุก ความสะดวกสบาย เทคโนโลยี และความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเข้าไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์ เหมาะทั้งนักเดินทางเดี่ยว คู่รัก นักสำรวจ หรือคนที่ต้องการรถที่ใช้งานได้อเนกประสงค์ในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณชอบการท่องเที่ยวแบบอิสระ ไม่อยากพึ่งรถใหญ่ แต่ต้องการความครบเครื่องสำหรับการพักผ่อนบนถนน รถคันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ตอบโจทย์ได้อย่างยอดเยี่ยม Honda ได้ยกระดับแนวคิดของรถแคมเปอร์ ให้กลายเป็นไลฟ์สไตล์ใหม่ที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้น ประหยัดกว่าเดิม และใช้งานได้ทั้งเมืองและนอกเมืองอย่างสบายใจ ก่อนจากกันถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วย เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ ที่น่าสนใจจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปจาก The Review Garage.